พี่หลาม
อะไรเหรอ
ดีใจจังเลยที่
ทำไม
ผมไม่ต้องจัดรายการในเพียงลำพังแล้ว
ดีใจมากใช่ไหม
ใช่
เราขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอัศวิน
โอ้ จะบอกจะบอกท่านว่า
<laughs> ฮะ
ดีใจไปเดี๋ยววันนี้เทปเสียอีกกับ
ว้าย
พรุ่งนี้ก็กริบอยู่ดี
เออช่วยทีมงานช่วยเช็คด้วยนะว่าตั้งโฟลเดอร์ถูกหรือเปล่านะทีมงานนะช่วยดูหน่อยนะ
ฮะ อ่า อ้าววันนี้มีการเล่าเหตุการณ์น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ
ผมมีเหตุการณ์หวาดเสียวมาให้มาให้ฟัง
ฮะ ว่าเสียวเลยเหรอฮะ
มีชายตาบอดคนหนึ่ง
ชายตาบอด
ชายตาบอดคนนี้ก็เหมือนชายตาบอดคนทั่วๆไปที่เลี้ยงหมาเอาไว้ให้นำทาง ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินโน้นใดมีหมานำ หมาก็นำมาครับอยู่ดีชายตาบอดคนนี้กำลังยืนรอข้ามถนนนะฮะสถานการณ์ดูไม่น่าข้ามถนนได้เพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมาอ้าวจ้าจ้ารถเยอะเหลือเกินนะฮะอยู่ดีๆหมาก็ตัดสินใจนำทางไปเลยครับวิ่งลงมาเลยปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับรถวิ่งผ่านว้าวสิบล้อตัดหน้าว้าว มอเตอร์ไซค์ผ่านซ้ายว้าวตุ๊กตุ๊กผ่านขวา ไม่น่าเชื่อ ชายตาบอดคนนี้สามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิดข้ามไปถึงฝั่งตรงข้ามครับ ทันใดนั้นเองเขาก็หยิบชิ้นเนื้อออกมาฮะแล้วจะให้กับหมาตัวนั้นกินคนแถวนั้นที่ลุ้นเหตุการณ์นะลุ้นแบบแทบจะตัวโก่งเลยเดี๋ยวบอกโทษนะพี่พี่ตาบอด
ฮะ ฮะ
หมามันเกือบพาพี่ไปตายอยู่แล้วพี่ยังให้มันกินเนื้ออีกเหรอ
ฉันไม่ได้ให้รางวัลมันฉันจะหาหัวมันมาอยู่ไหนจะเบิร์ดกะโหลกมัน
ทำไมล่ะ ว้า